bun cà phê nè thắng rồi á, đẹp, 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 ตึงชอมาไม่ได้ล้างหน้าหรอพูดยังไงเดียฮะยังไงไม่กดีบ้าไหวะพูดนี้ไปยังยด้ไปดีกว่าเลัมหามิตาระวันดีครับโม่ยบานามหาบอขนาด้นวะมหาัณฑยัติดปเคดิครับขอบคุณน้องกอานะรับมางวัลให้นะครับโอ้ยขอบคุณครับทำไมน้องนู้นได้ละวัได้บกม ของหวยเด็ดดีดหผูแดงด้วยด้วยพี่เุณนอะไรอ่ะขอบคุณที่วีรางวัลให้กับพระเอกนักประดิษฐ์อิสระนะเด้งเด้งาวกระดูกให้มาใช่ใช่หรอนางโมราออกมาตรงไให้หนูหนูให้เปิดที่หรือว่าจะเปิดกลางทางทำไมอ่ะนามโมราจะออกไหมผมแม่มาคนเดียวเหรอครับ ขอบคุณที่มีรางวัลให้กับนางเอกขวัญใจมหา,าชนคนของคุณน้องรุ่นเนสโนฟวิปิเซียนนางเอกผู้ซีสวยที่สุดงามที่สุดครับมากมากมากจุ๊บมีอะไรจะพูดไหมให้เอาเอาชื่อสีอฟ้าม,มเาเลยประกาศชื่อสีอฟ้าะขอบคุณมากๆนะครับที่มีรางวัลให้กับนางโจ๊กหน้าหมาสีฟ้าบารมีครับ เพราะว่าผมต้องเก็บเงินเยอะๆเอาไปทำอะไรไปทำอะไรอ่ะขอบคุณครับปลื้มๆลิเกเขา,านอื่นเวลามีตังค์นะแม่ทำไมอ่ะซื้อชุดเพชร็ตซื้อเครื่องแต่งตัวใช่ลิเกบ้านนี้มีตังค์ไปซื้อที่แล้วซื้อไม่ซื้อเปล่าแม่งซื้อใกล้กันแค่ด้วยข้าวอบบุญในงานครอบครัวก็ด๊ดตุ๊ดไม่หล okay. ุดไม่หลุด ขอบคุณน,น,นะพี่มีรุกวันที่กับตัวโจ๊ะนะครับผม